ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเรา
ถ้าหลับไปไม่ตื่นก็ถือว่า
พามาชม
จบ
งานสีดำเนาะ
กระแสชีวิต แค่นั้น
ก็ เป็นงานฌาปนกิจศพของหลานชาย ซึ่งได้รับอุบัติเหตุอย่างที่เราแจ้งข่าวใน live stream ที่ การทำวัดไหว้พระสวดมนต์
รอจักหน่อยเด้อ
เช้าเย็นเนาะ ก็แขกเหลือมา
พี่น้องบ้านไกลก็ดีบ้านไกลก็ดี
ก็มากแล้วเนาะ
ครับ
ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกปล่อยๆเนาะบรรยากาศ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่ามามากหน้าหลายตาอยู่ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็เสร็จภารกิจทางบ้านแล้วก็อาบน้ำแต่งโตมาพี่ละ
อยู่หน้าบ้านมีต้นมะนาวด้วยเนาะ เป็นลักษณะมะนาวแป้นเนาะอยู่หน้าบ้าน
ครับมาทางบ้านคุณแม่นวลจันทร์เฮาพี่ละนะครับมาไหว้พระรับศีลฟังสวดอภิธรรม ร่วมกันนะครับ
อยู่บ้านก็มี ต้นคูณ
เอาเชิญโฆษกผู้หญิงครับ
เป็นไม้เป็นไม้มงคล อีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
นี่เขาเรียกไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะ
กะ ในนามประธานอสมประจำหมู่บ้านเนาะค่ะในช่วงนี้ค่ะวังหนึ่งเป็นรองประธานบัดนี้เป็นประธานอสมอยู่เป็นโมกันพุ่นละฮอดแจ้ง
โยมพี่ก็
ค่ะเมื่อคืนนี่ก็อยู่ฮอดแจ้งจนฮอดเท่าปานนี้ละค่ะยังบ่ทันได้ไปทางใดเพราะฉะนั้นก็ ตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดวันพฤหัสวันศุกร์ค่ะเราก็สิได้อยู่ร่วมกันค่ะทำบุญร่วมกันอยู่นี่เนาะค่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านใดที่บ่ได้มาเป็นหมู่กันมาให้กำลังแรงใจกันค่ะถ้าอยู่หน่อยคนหลายก็บ่มีหมู่เว้าก็เหงาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นค่ะเรียนเชิญมาเป็นหมู่เว้าเนี่ยเด้อมื้อเนี่ย ค่ะเมื่อคืนมีจ้างหมู่มาเว้าซอย ค่ะฮอดหกทุ่มค่ะตำส้มชงกาแฟสู่กินค่ะเอาให้ตาแข็งกิดีเบิดมื้อเนี่ยบ่ต้องนอน ค่ะเพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังคันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังคันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิสุทธะเย
สา พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจถะสันติถะสัตตาปรกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สั สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะกุศล ธรรมา อกุศล มาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนาย สัมปยุตตาธรรมาวิปาก ธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนว
วิปาก
นวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปา
ทิ
นานุปาทานิย ธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกา
ธรร
มา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจารธรรมามาอวิตากวิจารธรรมาอวิตากวิจารธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทาสเนนะปะหะตาปะธรรมาภาวนายปะหะตาปะธรรมาเนวทาสเนนะปะวนายปะหะตาปะธรรมาทาสเนนะปะหะตาปะเหตุกาธรรมาภาวนายปะหะตาปะเหตุกาธรรมาเนวทาสเนนะภาวนายปะหะตาปะเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโน นาปัจจยกามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตตารมนาธัมมามหาคตารมนาธัมมาอัปปมานา รมนาธัมมาเยนะธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาการมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอติตา
รมนาธัมมา
อนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนารมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิทาธัมมาอาชาตาปหิทาธัมมาอาชันตารมนาธัมมาปหิทารมนาธัมมาอาชาตาปหิทารมนาธัมมาสนิทาสนสาปฏิกาธัมมาอานิทาสนสาปฏิฆาธัมมาอานิคานาสปฏิฆาธัมมา
ตุปัจจโย
อารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปาชาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหาร
ปัจจโยอินทริยปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับ สำหรับ สวดปฏิกา ครับผ่านไปครับรอบแรก สวดไปสองช่วงครับช่วงแรกก็เป็นปฏิกาบางสกุล ครับขอเรียนเชิญครับเจ้าภาพ ครับเกียรติซองครับถวายปัจจัย เจ้าภาพเกียรติซองเด้อ ถวายกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ญาตกานันจา การกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณแม่นวลจันทร์ชำนาญ พร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุจงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อให้ประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละจากโ
มีนายธนทิพย์เชื้อวงศ์ จงได้รับ ส่วนกุศลผลบุญ ที่ญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้อุทิศให้ในวันนี้ หากว่าดวงจิตวิญญาณ ของนายธนทิพย์เชื้อวงศ์ ไปตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านไปถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อนิจจาวรสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข เอามาเอามาตั้งเลยพ่อ เอามาตั้งเลย
ตั้ง
มามามาหอมเนี่ย
ห้อนห้องหนังสือเอามา เอาว่านี่ เดี๋ยวถวายเป็นให้พ่อทุกคนไม่ได้แจ้งกันเลย
เอาเดี๋ยวรับพรก่อน
หมอนแต่ว่าหนังสือ
อยากให้ของพ่อนี้ มาติการะสุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขีที
ขายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุธา
ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อาสิเม
อากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทาคิอังทาชาโบเพกตมนุสรังนาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวังตีนทันติยาตโยอายัญจะโคทาทินาทินนาสังฆังหิสุปฏิทิตาทิคารัตตังหิตายาสถานโสอุปกปปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุชาจักตาอุราราครัญจะภิกขุนมนุปทินังตุเอหิปุญญาปัสสุตังอนาปก นติ
หาดอกไม้ใส่เอาบ่มีดอกไม้
ช่วงแรกเป็นสวด ฎีกา
มีดอกไม้
พระคุณ
ให้น้อง
มีดอกไม้ก็ได้สอง
สวดสอง
ถามว่าสี่ร้อยสอง
เนี่ยอยู่ใน
อภิธรรมเจ็ดนาที
ห้าร้อย
แต่
ห้าร้อยห้าสิบครับ
สักการะ
เอาผับไปจักหน่อยก็ได้
เทียนบูชาพระธรรม
ผับไปข้างนอกไปนั่งกินน้ำ
ครับแต่ว่า
เออ
จานไหม จานเอามาตั้งต่อเดี๋ยวเวลาก็จุดเทียนแล้วก็ถวายเพิ่น เอออันนั้นเดี๋ยวสิย่างสดนั้น จานตั้งต่อหน้าเลย ขันห้าอยู่ไส
ขันห้า
หายดีละเอามา
คือบ่ใส่อันในจานพร้อมดอกไม้ พากันเฮ็ดโอ้ยเนาะอีพ่อพ่อใหญ่เตี้ย
แต่งมากะแต่งมาสิเนาะ
พ่อใหญ่เตี้ยบ่เคยเฮ็ดบ่ บ่เอาดอกไม้ใส่น้ำแม่เนาะขันห้า
ใส่ละธรรมดานั่นน่ะ ว่าถ้าใส่เอามันน่ะใส่แล้วแต่มันดอกไม้ในขันน่ะ ใส่เออ
หาคู่ เออ
พอละ ผมบ่เคยแต่งแต่งบ่เป็นนี่
อืมได้
โอ้นักธรรมเอกคนนี้แต่งบ่เป็นจั่งใดเนาะ
เอ๋
พ่อใหญ่เตี้ย
โอ้ย
อีกจะรู้เลยสู้สู้ที่
แต่ง
โอ้
เราเลย
เจียมันแต่งเป็นนี่
ยไปหาเว้าแหม ข้อยสอบมายากมาเย็นเจ้า ข้อยสอบเองเด้อข้อยบ่ไปนั่งซื่อๆเดะ
โอ้ย จบมาบอ
ได้เหรอนี่ล่ะ
เคยแต่งแต่งเป็นนี่
ต้องเอกต้องโทษไปปีโทษเอกก็ยังไม่ได้นี่ล่ะ แต่ว่าปปสมันจะไป
ครับ ส่วน
เห็นบ่
บ่เคยแต่งแต่งเป็นอย่าง
พระปัจจัย
เจ้าได้ปปสไปรับที่วันว่าเขาฟ้องเลย
จะพักเรียนมาตามได้นะครับ ส่วนที่สองก็คงจะเป็น พิธีสวดพระอภิธรรมเจ็ดนาที
เออปิดพัดลมก่อนแล้วเวลานั้นค่อยเปิดพัดลมให้ธูปเทียนติดดับเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ประธานแขกผู้มีเกียรติผู้ใดแน่บัดนั้นก็ให้เพิ่นเดินเข้ามาจุดธูปจุดเทียน
แล้วจุดจังเลยคนบนมา
บ่ทันมาติ
มันมาเหมือน
มาแล้วอันนี้ว่า
มาเลย
มาแล้วก็เส้นบนน่ะ
เออเชิญเพิ่น
มาบ่
เชิญลูกเชิญหลานผู้ใดมาอั่นตั่ว
เส้นบนน่ะมาก็มาจุดอ่ะ
ประธาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตั่วเนาะเข้ามาเออ
ได้ครับ
มีผู้ใดแหน่
ส่วนต่อไปก็คงจะเป็น
อยู่หั้นน่ะ
สวด พระอภิธรรมเจ็ด
ไปแล้วแต่อะไร
โอ้ยตาคนนี้ผมคนก็
นาที
ไปแล้วไป
ขอเรียนเชิญเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรม ขอเรียนเชิญข้างในครับเจ้าภาพ ที่เดินทางมาจากทางไกล ขอเรียนเชิญเลยครับ
ไปมาไปไปมา
อ๋อนายกแหมนายกอั่นองค์การบริหารส่วนตำบล
ยกห้องเปิดเส้นมา
เชิญมาเออ
ครับ
สามจานสี่จานหมดนี่
คุณพ่อ
เออสี่จานนี่ต้องจุดทุกคนน่ะ
เนี่ยตรงตรงตรงม้วนอยู่นี่เนี่ย
นายก คุณพ่อรอง
เออ
นายกคุณพ่อ เลขาเรียนเชิญเลยครับ